สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ คลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมาดูบอนกระดาษนะคะ บอนกระดาษเขียวธรรมดานะคะ ลักษณะของบอนกระดาษ อันนี้คือหน้าใบเขานะคะ เขาจะมีพื้นใบสีเขียว ก้านใบสีเขียวนะคะเพื่อนๆ ก้านใบสีเขียว เส้นใบก็สีเขียว ทุกอย่างเขียวหมดเลย นะคะ อันนี้คือหน้าใบเขานะคะ หูใบเขาก็ยาว มาดูหลังใบนะคะ นี่หลังใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สีเขียว หลังใบก็สีเขียว กระดูกใบ อะไรก็สีเขียวหมด ก้านใบก็สีเขียวนะคะ อันนี้คือ บอนกระดาษเฉยๆนะคะ ไม่ใช่บอนกระดาษด่างค่ะ เขาจะมีลำต้นสีเขียวแบบนี้นะคะ ก้านใบจะเป็นสีเขียวแบบนี้ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มีเสน่ห์มากๆนะคะสำหรับบอนสีเขียว บอนกระดาษสีเขียว ต้นนี้ก็เป็นบอนกระดาษยักษ์นะคะเพื่อนๆ นี่ วิธีการ วิธีการปลูกก็สามารถปลูกลงกระถางก็ได้ ปลูกลงดินเลยก็ได้นะคะ ถ้าเราปลูกลงดิน เขาจะมีต้นใหญ่มาก ต้นบอนกระดาษยักษ์เลยนะคะ เท่าเท่าบอนกระดาษดำยักษ์ของแม่กำนันเลยนะ อันนี้คือเขียวนะคะ อันนี้คือบอนกระดาษเขียว อ่า ต้นนี้แม่กำนันปลูกใส่กระถาง ปลูกลงกระถางนะคะเพื่อนๆ เขาก็เลยไม่โตเท่า เท่าบอนกระดาษดำยักษ์ อันนั้นคือลงดินนะคะ ลงดินและเขาได้รับ แดดร้อย ต้นนี้ถามว่า ปลูกแดดร้อยได้ไหม ก็ก็ได้นะคะ แต่ ต้นนี้แม่กำนันปลูก ใต้ร่มรำไร นี่ เขาก็เลย อ่ะไม่โตเท่า เท่าบอนกระดาษดำยักษ์แม่กำนันนะคะ อันนี้บอนกระดาษดำเขียวอ่าบอนกระดาษเขียว <laughs> ไม่โตเท่าบอนกระดาษดำยักษ์ เพราะว่าต้นนั้นเขาปลูกลงดินและก็ได้แดดร้อยต้นนี้ปลูกในกระถาง อ่าแล้วก็ใต้ร่มรำไร ก็จะมีความโตช้านิดนึงนะคะ อายุก็ เท่าๆอ่าไล่เลี่ยกันนะคะ อายุไล่เลี่ยกัน แต่ต้นนี้ โตช้านิดนึง เนี่ยที่ที่แม่กำนันบอกว่าสังเกตจากการปลูกและการลงมือทำของตัวเอง ก็เลยบอก ลักษณะได้นะคะ การปลูก ดินเขาก็ชอบดินร่วนซุยเนาะ ท่านอื่นปลูกเป็นยังไงนั้นแม่กำนันไม่รู้นะคะ เอาเท่าที่ ตัวเองทำ ถึงจะบอกได้นะคะ <laughs> ท่านอื่นจะปลูกแบบไหน ดินอะไรแบบไหนนั้น แม่กำนันก็ไม่ทราบนะ แบบไหนก็คงจะได้แหละเนาะอ่ะแต่ที่แม่กำนันเอามาพูดให้ฟังก็คือตามที่ตัวเองทำนะคะ <laughs> อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง ก็พิจารณาเอานะคะ ท่านผู้ชมเพื่อนๆคะ <laughs> สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ไม่มีสูตรอะไรตายตัว ใช่ไหมคะ ไม่มีสูตรตายตัว สูตรของใครก็ของใครนะคะ <laughs> เราทำเท่าที่เรามีนะคะ การขยายพันธุ์ก็เหมือนเหมือนกันค่ะ เหมือนเหมือนกันเลย เขาจะมีไข่เนาะ เราก็รอแยกหน่อ ต้นนี้ก็แยกหน่อไปแล้ว หลายหน่อเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ไม่ได้รื้อไข่เขานะคะ <laughs> ไม่ได้รื้อไข่เขา บอนกระดาษเขาจะมีไข่ใช่ไหมคะ เห็นหลายๆท่านก็รื้อ แต่แม่กำนันยังไม่รื้อนะคะ ไม่รื้อไข่ รอหน่ออย่างเดียว เพราะว่าเราปลูกเขาไว้เพื่อฟอกอากาศเพื่อประดับ แต่ก็ไม่แน่เนาะ ถ้าเขาสามารถที่จะขยายได้หลายต้น เราก็อาจจะต่อยอดก็ได้เนาะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่าทำกับต้นไม้ไม่มีขาดทุนนะคะเพื่อนๆ หนึ่งเลยเราได้เชยชมเขานะคะ อันนี้คือเขาให้คุณเราเลี้ยงเขาทำให้เขาสวยงาม เขาก็ตอบแทนคุณเราด้วยการให้เราได้ชมใบใบที่สวยงามของเขานั่นแหละ แล้วก็ช่วยฟอกอากาศให้เราเนาะ <laughs> ให้บริเวณบ้านเรามีอากาศบริสุทธิ์นะคะ ช่วยฟอกอากาศ ช่วยประดับสวยงาม เนี่ย ให้เราได้ดูทุกวันนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ด่างนะ ฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ด่าง แต่เขาก็มีค่านะคะสำหรับไม้เขียว อ่า อ่า ถ้าไม้ด่างเป็นมูลค่า <laughs> เป็นมูลค่ามากๆ ถ้าเป็นด่าง บอนกระดาษด่างอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เขาจะมีมูลค่า แต่สำหรับ บอนกระดาษเขียว เขามีคุณค่านะคะ ถึงแม้เขาจะไม่มีมูลค่า แต่เขามีคุณค่าค่ะ มูลค่าเขาจะน้อย ไม่ใช่ไม่มีเลยนะคะ เขามีแต่มันน้อยเนาะ อ่า มูลค่าหลักร้อย แต่คุณภาพหลักล้านเลยนะคะ <laughs> ให้คุณค่าเราหลักล้านเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมูลค่าน้อย เออ แต่คุณค่าเขามาก อันนี้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ <laughs> แล้วแต่วันนี้แม่กำนันก็พาชมนะคะ บอนกระดาษเขียว บอนกระดาษเขียว สีเขียวเป็นสีที่ธรรมชาติ เย็นตา เย็นใจนะคะ เพื่อนๆ แม่กำนันเป็นคนชอบสีเขียว แต่ถ้าได้ต้นบอนกระดาษถ้าได้ด่างบ้าง ก็ชอบนะคะ เพราะว่าเขามีมูลค่า <laughs> ก็ชอบ แต่สีเขียวมีคุณค่า ก็ชอบนะคะ <laughs> สรุปแล้วก็ชอบทุกอย่างเนาะ ชอบทุกอย่างใช่ไหมคะเพื่อนๆ <laughs> นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าหรือว่าคุณค่า เราก็อยู่คู่กันไปนะคะ <laughs> ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่ได้นะคะ เราต้อง คู่กันนะคะ <laughs> อันนี้ สำหรับบอนกระดาษเขียวนะคะ ถ้าเราไม่รื้อไข่เขาก็จะมีหน่อ เรารอแยกหน่อเขา หรือไม่เราก็ถ้าเราอยากได้จำนวนมากๆ เราก็รื้อเอาไข่เข้ามาเพาะมาฟักนะคะ แต่ถ้าเขาต้นใหญ่เหมือนดอเหมือนบอนกระดาษดำยักษ์ของแม่กำนัน ถ้าเราอยากทำจำนวนนะคะ ถึงแม้ว่าอ่า มูลค่าเขาจะน้อย แต่ถ้าเราอยากทำจำนวนมากๆ เราก็สามารถที่จะ ชำตาก็ได้เนาะ เพราะว่าต้นเขาอ่ะมีตาทุกต้นนะคะ มี ตาทีๆด้วยนะคะ ถ้าลำต้นเขาสูงขึ้นสูงขึ้น เขาก็มีตา มีตาเราก็สามารถที่จะชำตาเขาก็ได้ อันนั้นคือวิธีที่ อ่ามันจะจะโหดๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าอยากจะทำจำนวนก็สามารถที่จะทำได้ หรือเราไม่รีบไม่ต้องการจำนวน เราก็รอหน่อเขาได้นะคะ อ่าหรือจะ อ่าเขาบอกว่าเก็บไข่เขาก็ได้นะคะ ทำได้หลายวิธีนะคะ แล้วแต่เลยเนาะแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่ความต้องการนะคะ คลิปนี้มาชมบอนกระดาษ เขียว <laughs> ของแม่กำนันนะคะ ชมเพลินๆนะคะ หวังว่าคงได้รับความเพลิดเพลิน ได้รับความ ได้รับความเพลิดเพลิน แล้วก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแหละเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่กำนันไปแล้วนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ